สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านฝ่ายท่านผู้เกษียณ ชาวคณะเซียนพระเชิญยิ้มนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวดูครับว่าจะมีนักเรียนเนี่ยมาเรียนกัน
1 one
2 3 4 5
two three four five
โอ้โห ล้ำเลิศ
ยอดเยี่ยม
9
10
เฮ้
เฮ้ยอย่า
หัว
Head
หู
Ear
จมูก
Nose
ตา
Eye
ปาก
Mouth
แขน
Arm
มือ
Hand
เนี่ย
หำ
เฮ้ย ประตู
Door.
ประตูเล็ก
Small door.
ประตูใหญ่
Big door.
ประตูหนีบ
เจ็บ door
ประตูงับ
จับ door ที่พี่น้อง
เอ้ยมะม่วงแรด
Mango มีมี
อยู่ไหนวะ mango มีมี
อยู่ไหนไม่นี่มีมี
อ๋อใช่ใช่ใช่
มีมี
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ชะไมชะไม้ชายตา เดินอีกสักรอบให้ครูดูหน่อยสิจ๊ะ
พอแล้วมั้ง
ภาพยังเก็บไม่หมด เรียนชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ตุ๊ดซี่ค่ะ
โอ้ชื่อเล่นน่ารักชื่อตุ๊ดซี่ ชื่อจริง
ซี่ตุ๊ดจ้ะ
นามสกุล
นะ
ณอยุธยา
นะโมตัสสะ
เฮ้ย มาทำอะไรจ๊ะ
เขินจังเลยค่ะ
อายอย่างว่าเป็นเหนียมอายเป็นกุลสตรีเหนียมอาย มาเรียนหนังสือใช่ไหมจ๊ะโถ่ยเอาคนบ้าที่ไหนขึ้นมาเนี่ยมาชนฉากล้มชายพจน์ไล่มันไป ตลกบ้าอะไรมากระซิบถามบทกูต้องพูดอะไร โอ้หลวงพ่อพัดคุ้มครอง
เดี๋ยวผมนึกก่อนครับ ผมเรียนจบโรงเรียนคนปัญญาอ่อนครับ
โอ้โห เราก็หลงคุยตั้งนาน
แม่สาวกู
ใครหาเอาตังค์ที่500
ชื่ออะไรล่ะ โอ้โห มุกขนาดนี้มึงยังลืม
อุ้ยเขิน
ไม่ต้องเขิน จะเขินทำไม คนกันเองทั้งนั้น ในปอขอทั้งนั้น ชื่ออะไร
อุ้ยเขิน
อุ้ยเขิน
ไอ้เหี้ยวันกูล่วงเลย
ต้องเอาสักทีต้องบอกจะได้กลับ
เฮ้ยเดี๋ยว
นามสกุลโอ้ย
ถามอีกถามอีกแล้ว
เพิ่งถามครั้งแรกเค
คุณครูนี่ เดี๋ยวมาเตะซะเลย
ยาวเรื่อง
เบรกครับ
ตามบทสองมึงสองคนต้องตกใจกัน
โอเค
มึงจะคุยกันทำห่าอะไรเนี่ย
โอเค โอเค
คุณครูขาคุณเขินมันตามหนูมาอีกแล้วค่ะคุณครู
ว่าไง ไอ้เขิน จะตามเขาทำไมเขาเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรี
ก็เขินอยู่ตรงนี้มันตามเขินมาเองครับครูครับ
มันฮาข้างบนข้างล่างเขาไม่ฮากันมันฮากันเอง งูเห่ากัดที่แขนทำยังไง
แม่งเอ้ยเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยไม่ได้ซ้อมดีกว่า
ไม่ได้ซ้อมเลย
เฮ้ยมึงเอามาเล่นตอนไหนวะเนี่ย
เอาเชือกรัดที่
หัวแถวนับ หัวแถวทำไมไม่นับเล่า
อ้าวมึงยืนหัวแถวทำไมล่ะไอ้สัตว์ ได้คืน
ไอ้เหี้ยมึงเล่นครูเลยเหรอมึงเล่นครูเลยเหรอ
นักเกง นักเลงนักเลยอะค่ะ
ไอ้กับครูเดี๋ยวเว้ยเฮ้ย
ใช้เพราะว่าตบหัวคุณครู
โคตรสโลเลย
กูยังไม่ได้เล่นเลยมึงจะซาวทำไมก่อนเนี่ย529
ภาษาอังกฤษ
วัน
ไป ไอ้เขินไปไหน ยืนแบบเท่ไอ้เขิน
ครับครับ
ซุ่นอย่างเราอะ นับแบบภาษาเขมรนับ
ปะ ปะ ปะเสลียงเมียง สลึม
ภาษาเขมร
เฮ้ยอย่ารีบหาดิ หนึ่ง
เอากว่าจะลุ้นได้
ถูกแล้ว
ตุ๊ดซี่ แน่นี่ใช่นี่ภาษาเขมรต้องมีประนี่
พระกรอกก็ก๋อยสอง
ไอ้แจ๋วแจ๋วมากตุ๊ดซี่น่ารัก ไอ้อ้วนยืนขำอะไร ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน มาขำอะไรนักหนาฮะ
อันนี้ไม่ได้นัดนะไม่ได้นัด
ว่าเลิกเล่นเลย
เขาเหม็นเขาเหม็น
พระ พระ ออไปยางของมัน ปะว่าดักกึ่มดำกึ่งเอ้ยมันเย้ยหลาจริงเอ้ย เวียน กึ่ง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 พระสาม
เอา เหนื่อยใจกว่าจะลงได้ ฝืด
ขา
ภาษาเขมร
ค่ะ
เอาสิ
ปะ
ใช่ต้องนำปะ ภาษาเขมรต้องปะ
ปะ
ปะ
ปะอย่าง24 ชั่วโมง4โอ้ย
ยางไม่ได้รั่ว ไอ้เขิน
ครับคุณครูครับ
ภาษาเขมร อะไร
รอ
มึงอย่าเพิ่งเก่งคอดิ
ตีก่อน
อย่าเก่งคอดิ ก็เหม็นนะ ปะอ่ะปะ
ปี้
ปะ
ฮะ
เลิกเถอะ
เอามา 4,000 เลิกเลยเอามา 4,000 เลิกเลย
วาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะกินข้าวก็ไม่อร่อยนะ
ทั้งหมด ครับทั้งหมดที่เล่นมาก็อยากให้ท่านมีความสุขแม้ว่าจะนั่นขอบคุณครับ
ใช่ครับ ดู